ถ้าเกิดว่าเกมนี้แพ้นะครับ พี่ทาแป้งครึ่งหนึ่งทางซ้ายหน้าขาว พี่มาสารทาทางขวาคนละครึ่งหน้านะ โอเค เอาแล้วลูกคาว่ามายังไงอะเมื่อกี้เขาจะกดซากุแล้วเขากดเป็นลูกคาว่ามา แล้วสับสองไปแล้วเรียบร้อยเลยฮะลูกคาว่าเอาแล้วงานเข้าแล้วฮะแล้วไม่ลงแน่นอนลูกนี้โอ้โหแล้วกระโดด rebound ก่อนกันเอาแล้วฮะ เอาแล้วฮะ ยังไงฮะเนี่ย3 คะแนน37 วินาทีลูกว่าใจเย็นลูกใจเย็นลูก โอ้ my god
แพ้หน้าขาว
โอ้ตายแล้วเจอมากี่3ด้วยฮะ ขอ เฮ้ย ไม่เพื่อน <laughs> เพื่อนผมมี ulti อยู่เฮ้ย3 คะแนนลงเหรอบ้าส่งตัวเพื่อน เพื่อนอะ เพื่อนแตก เพื่อนเรามีศักดิ์ศรีแพ้หน้าขาวอยู่เพื่อน OverTopup โปรดีมากๆฮะของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะทักไปที่ร้านเลยเติมได้เลยฮะร้านนี้ดีจริงอย่าลืมฮะ OverTopup ฮะ ขอบคุณคุณเทิดศักดิ์นะครับผม500 บาทนะครับผมโอ้โห ขอบคุณมากครับ ตั้งแต่ทักมาไลฟ์วันนั้นก็นึกว่าลืมกันไปแล้ว
แพ้หน้าขาว
เอาไงพี่พร้อมหรือยังพี่มาสารพร้อมหรือยังฮะพร้อมจะลงสนามแล้วหรือยังฮะสักหน่อยเปล่าพี่ถ้าแพ้พี่หน้าขาวร่วมกันคนละครึ่งหน้าผมครึ่งซ้ายพี่ครึ่งขวา เดี๋ยวเข้าเกมก่อนโอเคได้พี่ <laughs> ห้ามแพ้นะพี่แพ้ตานี้หน้าขาวนะเกมเนี้ยคือพี่มาสารไม่ได้เล่นมาประมาณผมอะเลิกไปพร้อมๆกันก็ประมาณปีกว่าแล้วก็ผมเนี่ยกลับมาเล่นก่อนนะครับอันนี้พี่มาสารเพิ่งกลับมาเล่น ห้ามแพ้พี่เล่นยังไงก็ได้แต่ห้ามแพ้
王者の勝利に疑いの余地はない。
ชูดโยจี เฮ้ยเอาได้ซีใหญ่ซีรอง พี่มาสารน่าจะเป็นซีใหญ่คนแรกน่าจะเป็นซีรองได้อยู่นะครับผม ช่วยแย่งเลย มากิชินิจิสวัสดีครับซังจีนสวัสดีทุกคนด้วยนะครับใครเข้ามาฝากกดไลค์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะเกมนี้ถ้าเกิดว่าเกมนี้แพ้นะครับพี่ทาแป้งครึ่งหนึ่งทางซ้ายหน้าขาว พี่มาสารทาทางขวาคนละครึ่งหน้านะโอเค อันนี้เป็นคอนเทนต์จากคุณเทิดศักดิ์ donate มา500 บาทนะครับ เดี๋ยว คุณเทิดศักดิ์พิมพ์อะไรฮะเนี่ย <laughs> ฝากหมายถึงว่าฝากพี่มาสารแบกด้วยใช่ไหม ยังงอนิ้วไม่ได้เลยฮะเอ้าเสีย ไม่เราไม่ต้องใช้อีกมือนึงเล่นคือเสียวิมเมอร์ฟี่อ่ะดามมือไว้ตรงเนี้ยดามครึ่งยันนี้เลย ดามไว้มันเล่นไม่ได้ใช่ไหมเสียใช้ลิ้นได้ไหมใช้ลิ้นแทนมือซ้ายใช่ไหมที่ดามใช้ลิ้นแทนมือซ้ายได้ไหมแล้วมือขวา touch screen เอา skill อย่างนี้ได้ไหม เดี๋ยวดูกันนะครับผมอ่ะพี่มาสันไม่ได้เล่นมาปีหนึ่งนะครับผมกลับมาเล่นเกม SlamDunk ถ้าแพ้หน้าขาวอ้าวแล้วซากุผมหายไปไหนฮะเนี่ย เอาแล้วลูกคาว่ามายังไงอะ เมื่อกี้เขาจะกดซากุแล้วเขากดเป็นลูกคาว่ามา ลูกคาว่าหนึ่งด้วยนะประเด็นนะ ทำไมอะ <laughs> ผมผิดอะไรฮะเนี่ย ตัวทำแต้มมีแล้วเอามาทำไม โอ้โห ตายเอ้ย tip off มาว่ะแต่ลูกแรกนะครับผมยังไงฮะแล้วขึ้นปั๊บเอ้ยใจเย็นเย็นเย็นเฮ้ยลุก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 โอเค ตูมมาว่ะ เมมหน่อยนะครับห้ามแพ้นะเกมเนี้ย บอกเลยห้ามแพ้เฮ้ยลูกว่าดีลูกว่าดีลูกว่าซอสให้ได้อยู่แล้วเหมือนลูกว่าจะเล่นเป็นนะครับจังหวะนี้ลูกว่าเลี้ยงเข้าไปแต่ผมยังไม่ออกข้างนอกเลยนะครับ ตูมเอาละฮะ เอาละฮะนี่ใจเต้นแรงตั้งแต่ลูกที่2เลยนะครับทำไป4คะแนนแต่ทำไมหัวใจผมรู้สึกสั่นสะเทือนขนาดนี้เนี่ย หัวใจเต้นแรงเฮ้ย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 เกินไปเกินไปเกินโอ้ยโอ้โหโดนสกรีนด้วยนะครับสกรีนเป็นด้วยนะ เอาเรื่องแล้วฮะเขาสกรีนเป็นนะฮะ แต่ไม่เป็นไรฮะเรามีพี่มาสารอยู่ โอ้ยแล้ว back dunk เลยเหรอ โอ้โห ใจถึงพึ่งได้ฮะ <laughs> เพิ่งกลับมาเล่นในรอบปีนะครับผมได้บอลปุ๊บซัดเลยฮะ back dunk เลยฮะ3คนยืนใต้แป้นงงทั้งสนามนะ ยืนกันนิ่งหมดเลยไม่มีใครคิดว่าจะขึ้นไป back dunk ฮะ นิ่งหมดเลยอะของจริง แล้วลูกเขาว่าโอ้โหเอาเรื่องฮะไม่หยิบซากุระงิมาตอนแรกผมคิดว่าเล่นไม่เป็นแต่ไม่ใช่ฮะของดีเลยฮะลูกว่าร่างแรกฮะเนี่ยแล้วผมซ้อนให้แล้วกูรุนแรงและลงฮะ ไอ้ฝ่ายตรงข้ามมันดวงดีอ่ะ2คะแนนนะ เขา อ่ะแล้วมีคนล้มเราต้องข้าม <laughs> มีคนล้มเราต้องข้าม4คะแนนฮะ เจอกอและแว่นเตี้ย ไม่มีคนเล่นแล้วไอ้คอมกอและแว่นเตี้ยเอาโอ้ยระวัง steal ลงไปนอนกองกับพื้นเลยฮะ passive steal ด้วยนะครับ วู้ฮู้เอาเรื่องจัดเลยฮะเนี่ย โอ้โหเมื่อกี้ passive steal steal แบบ auto เลยนะครับเมื่อมากิรู้ว่าเจ้าของหรือคนเล่นเนี่ย
上等だ。
แพ้หน้าขาวฮะ มากิผมนี่เมื่อกี้ต่อยล่วงไปหนึ่งอ่ะ ต่อยแล้วแย่งบาสมาอาจจะมองกันไม่ทันนะครับผมความรุนแรงขั้น9 Tactical Foul วู้ฮู้อ้าวจัดฮะเอาละฮะ ทำคะแนนไว้ก่อนเนี่ยแพ้ เมมแบบสุดพลัง <laughs> เมมแบบสุดพลังตั้งแต่กลับมาเล่นนะผมไม่เคยเมมขนาดนี้เลย แล้วตบติดมือเลยอ๋อโอ้โหไม่ธรรมดาพี่มาสัตว์ก็เมมฮะไม่ใช่ผมคนเดียวฮะ
助ける。
เก็บ stack ด้วยกันโดนแตก เอาจัดฮะมือมาส่งลูกว่าลูกว่าไงแล้วแป๊บชุดเฮ้ยลูกว่าเป็นงานเลยนะเนี่ย ลูกว่าเฟี้ยวเลยฮะ เอาจัดนะฮะทีมผมบอกเลยว่าจะแพ้ได้อย่างไรฮะนำอยู่8คะแนนถ้าแพ้ได้ทำไงเนี่ย แล้วโอ้โห layup แสกหน้าเลยเรียบร้อย เดี๋ยวเอาแสงหน้าไปนะลูกนี้6คะแนนไม่เยอะนะเว้ยโอ้โห quick dunk มาฮะ
絶対勝つんだ。
run go แล้วไงฮะ คนจริงต้อง dunk อัดหน้า เฮ้ยโอ้โหโดนเลย ไม่ลงแล้วเจอฮาคิราชันของมากิเข้าไป
来い。
ไม่เป็นไรตัวละครเปิดฮาคิรอไว้อยู่แล้ว ให้ assist center ก่อน อ้าวเกือบแตก ดันสกรีนได้ เฮ้ยไม่ธรรมดาฮะ ลำเป็นด้วยนะเนี่ยพี่มาสารไม่ได้เล่นนานฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรพี่มาสารอาจจะเจ็บหัวนิดหน่อย แล้วเหมือนฝ่ายตรงข้ามจะรู้วิธีการตบแล้วนะครับเฮ้ยโอ้โห แล้วมี stack ครึ่งสนามหรือเปล่าจังหวะนี้ฟูจิมะลูกนี้ไม่ตบโดนแน่นอนนะครับโอ้โหแล้วยังไง
さあ来い。
เหมือนฟูจิมะถ้าเป็นรูน3คะแนนเนี่ยลูกนี้เขาการันตีลงนะสำหรับฟูจิมะล่าง2นะ เอาเรื่องฮะได้อยู่ฮะอาศัยดวงดี stack แม่น <laughs> ดวงดี stack แม่นของจริง เฮ้ย แล้วเหมือนเซนโดยังไม่ไปเลยลูกเพราะว่าผมไปรอทางขวาละ ไม่ต้องไปดาวลูกเพราะว่าวิ่งตามเอา ลูกเพราะว่า quick dunk อีกแล้วฮะแล้วโดนล่วงเลยฮะแต่ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรฮะแล้วโคตรเทพโคตรอันตราย
よいしょ。面白い。
ทำไมใจมันเต้นแรงขนาดนี้เนี่ย ผมกำลังแข่งชิงแชมป์ถ้วยพระราชทานอยู่
全国制覇。
ไม่ลงไม่ลง rebound โอ้ลูกเขาว่า
決めてやる。
rebound อะเมนซีชัดๆเฮ้ยอะไรฮะเลยโอ้ยสวยพี่สวย
俺に集めろ。
แล้วเอาเรื่องจัดเลยฮะเนี่ยเอาเรื่องจัดเลยฮะ
まぐれがあるか。
ตอนแรกไม่มีเรื่องฮะเอาเรื่องเลยฮะ กี่คะแนนนำ8คะแนน1นาทีก็ยังวางใจไม่ได้นะเพราะว่าไอ้ตัวฟูจิมะเขามี
さあ来い。
การันตี 3คะแนนอยู่ แป๊บนึงทุกคนขออนุญาตเมม ลูกเขาว่ายิงเลยแล้วแม่นซะด้วยฮะไม่เป็นไรฮะดวงข้างเราดีนี่ข้างที่ stack โคตรแม่นเลยนะเกมเนี้ยแม่นมากฮะ ระวัง steal แตก <laughs> เรียบร้อยฮะ โอ้โหเหตุเกิดจากดักขาเขาได้ แล้วสับสองไปแล้วเรียบร้อยเลยฮะลูกว่าเอาแล้ว งานเข้าแล้วฮะแล้วไม่ลงแน่นอนลูกนี้โอ้โหแล้วกระโดด rebound ก่อนกันเอาแล้วฮะ เอาแล้วฮะ ยังไงฮะเนี่ย3คะแนน37วินาทีลูกว่าใจเย็นลูกใจเย็นลูก โอ้ my god ส่งไป เฮ้ย
決めてやる。
พี่
ありえない。
วู้ฮู้แตก แตก <laughs> ทำไงเนี่ย นำมาตั้ง8คะแนนนะ เอ้ยอุ้ยลงหรือเปล่าแล้วไม่ลงเหรอไม่ลงอ่ะแล้วพี่มาตา rebound มาได้ rebound มาได้ล้มไปหนึ่งฮะจังหวะนี้ยังไงฮะปื๊บถอยหลังยิงเลยลูกแตก10 วินาทีสุดท้าย โอ้โหแพ้หน้าขาวเกมนี้ขออนุญาตเมมมาแล้วเหมือนจะยังไม่แพ้นะครับยังไม่แพ้จ้วงไปดิ
助け助け。
ล้มไปหนึ่งนะครับผมจังนี้ขึ้นทับเลย เรียบร้อยฮะ ได้แค่ตื่นเต้นอ่ะดิ โอ้เกือบแพ้เลยนะครับแต่ว่าไม่ได้ฮะเราต้องชนะให้ได้เกมนี้สำคัญมากไม่อย่างนั้นเปลืองแป้งฮะ โอเคคุณเทิดศักดิ์ฮะภารกิจสำเร็จ ไม่น่าขาวฮะโอ้โหเกือบแตกฮะ รับเข้าชมรมคือตอนนี้พื้นที่มันไม่พอสำหรับทุกคนนะครับก็อยากรับทุกคนแหละแต่พยายาม รับให้เยอะที่สุดแล้วกันพยายามเคลียร์คนที่ไม่มีส่วนร่วมออกไปก่อนคนที่ไม่ได้รายงานตัวใน Discord ไม่รู้ว่าเป็นใครเลยแต่อยู่ในชมรมอันเนี้ย เตะออกไปหมดแล้วนะครับผมก็ตอนนี้กำลังไล่เคลียร์อยู่เนาะ เกมเมื่อกี้คือเมมสุดชีวิตอะฮะชื่อ rune ว่า rune dunk มีค่า dunk มีค่าบล็อกมี rebound มี jump มี dunk ชนล้ม 7% dunk พันแกร่ง dunk จอมพลังขอเสียงเชียร์พลังงานสะสม 20% rune นี้น่าจะใช้ได้นะครับแต่ว่าค่าจัมน้อยไปหน่อย 33 มี rebound บวก 10 ไว้ tip in น่าจะได้นะครับอ่ะมาฮะอันนี้น่าจะได้ค่าชนล้มประมาณ 20% ถึงไหมน่าจะได้อยู่ 20% ประมาณนี้ค่าชนล้มนะเดี๋ยวมาดูกันว่า dunk ชนล้มมันยังโอเคอยู่ไหมซากุโรนยังน่าทำไหมครับผมยังไม่มีซากุระงิ skinhead เหรอฮะ เดี๋ยวนี้เขาเล่นร่าง3ร่าง2ร่าง3มัน rune น้อยเขาเรียกว่าพอน้อยมันก็เล่นได้มีแค่ท่าเกมรับก็เล่นได้แล้วไง เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวฮะ จะให้ข่าวให้ได้เลยฮะ
แพ้หน้าขาว
โอ้ตายแล้วเจอมากี่3ด้วยฮะ โดนเนี่ยฮะพี่มาสารแพ้หน้าขาวแล้วพี่เกมเนี้ย โคตรเท่โคตรอันตรายฮะแล้วยืนมองกันทั้งสนาม
もっと褒めてくれ。
ไม่เคยเห็นคนหมุน360องศาดังอะดิ พี่มาสารอย่าแพ้นะพี่หน้าขาวพี่ ไล่อัพไปหรอแล้วโดนนะลูกนี้ เลยไอ้หูแล้วแม้มสุดชีวิตว่ะไม่ใช่รุนบล็อกแต่ผมขออนุญาตบล็อก โอ้โหแล้วหลบได้อย่างไรฮะเนี่ย ถึงไม่ใช่ rune block ผมก็ต้องบล็อกฮะ ตูมหาแล้วฮะ
もっと褒めてくれ。
คนจริงต้องดักอัดหน้าฮะ เข่านำศอกตามวิชาลับ ฉบับทำไมล้าง channel อุ้ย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  แล้วเจอคอมดาวใจด้วยอะดิ งานเข้าแล้วฮะ เดี๋ยวโอ้แม่นฮะโอเค
もっともっと褒めてくれ。
โอเคกดผิดมือสั่นแล้วแพ้หน้าขาวอีกแล้วฮะ คุณเทิดศักดิ์ใจเย็นนะฮะ เลือกตัวเอาอะไรละฮะอะไรละฮะเลือกตัวคอนเทนต์ดังโดนเลยฮะแพ้หน้าขาวฮะ
俺にパスだ。ナイスプレーだ。
ตุ้มลงไปนอนกองกับพื้น <laughs> ท่านี้ไม่ค่อยดีเอาแล้วล้มเฉยเลยแล้ว
しつこい。
layup ปลายอาแล้วฮะถอดเกมพลิกมาแล้วฮะ มีงานเข้าฮะ หมาเลย
リバウンド桜木。何？
วู้ฮู้
もっと褒めてくれ。
ไปกองกันใต้แป้นอยู่6 คนอะ สู้เขาตัวเรา ทำไงวะเนี่ย สากูฝากแบกหน่อยฮะ
しつこい。
อุ้ยอุ้ยพื้นเลื่อนแล้ว3 คะแนนไม่ลงไม่ลงแล้วผม rebound โอ้โหเอาเรื่องฮะรูน
俺の勝ちだ。
rebound ไม่ต้องใช้
俺にパスだ。
รูน rebound ไม่ต้องใช้ฮะ ตูมเอามาดิ
交代は嫌だ。
พวกหมาดิ
もっと褒めてくれ。
เจอหมวกกันน็อกบวก10ผมเข้าไปฮะไม่มีใครบล็อกผมได้
しつこい。
หมวกแข็งโป๊กแล้วโดนฮะ
本気を出すぜ。
สวยพี่สวยพี่เอาจัด สวยลุมทิปอินไปดิ แล้วไอ้ท่าไม้ตาย ดังเตะทำไงวะเนี่ยลืม <laughs> กดอันเลี้ยงก่อนใช่ไหมแล้วกดอันติแล้วดังปะ โอ้ดังธรรมดาฮะ1996อะไรครับเนี่ยผมนี่รอบล็อกเลยฮะเขาดังธรรมดาฮะ โคตรเท่โคตรอันตราย
交代は嫌だ。
เฮ้ยพี่หมุนดังได้เหรอเมื่อกี้
もっと褒めてくれ。
กดอันติหมุนดังไปละมือเริ่มได้ละฮะท่ายากที่สุดของฟุกุดะ กดอันติเตะตอนหมุนดังเมื่อกี้เหมือนจะกดติด นี่ไงล่ะสวยพี่เฮ้ยพี่มหาศาลเอาเรื่องเลยเนี่ย เอาเรื่องเลยฮะ
俺にパスだ。
เอาเดี๋ยวคนตัดบอลนะเหตุเกิดจากไม้ตายพร้อมแล้ว พี่มหาศาลบอกไม้ตายพร้อมแล้วอะ เฮ้ย ผมส่งเลยมากี่ตัดบอลเรียบร้อยเลย ไป
もう手加減はいらんぞ。
สวย ยาโอเค เฮ้ยโทนี่เป็นไงกลับบ้านไหมโทนี่ บ้านยังว่างอยู่นะเหลือพื้นที่ในชมรมอีกหน่อยนึง
絶対勝つんだ。
สนใจกลับบ้านไหมกลับกันมาเยอะแล้วนะคนเก่าๆมาเล่นเพียบเลยครับ เตะไปดิโคตรเท่โคตรอันตรายฮะ
もっと
เอานำศอกตามฮะ
もっと褒めてくれ。
<laughs> ล่วงไปหนึ่ง เอาจัด อุ้ยล้ม โอเค4 คะแนน ซื้อไอดีมาแล้วเหรอได้ชื่ออะไรอะขอมาดิ
俺にパスだ。
ตูม
お前は嫌だ。
ผมยัดเลยฮะกดอันติดังไม่ติด
もっと褒めてくれ。
<laughs> เลี้ยงไปยัดเลย เลี้ยงไปยัดเลยฮะแทงไฟต้องเข้าแล้วฮะ โอ้โหแล้ว layup ใส่คนแก่จบแล้วฮะ
絶対勝つんだ。
ไปพี่มาสาร
俺にパスだ。
ลงไปนอนโอ้ยสวยพี่ เรียบร้อยเลยลอง steal สวยพี่เอาแล้วพี่ถอยมาทำไมอ่ะเอานี่ผมรู้เพิ่งรู้เนี่ยพี่มาสารเล่นซากุนึกว่าเล่นแว่นแตกอ่ะชมตั้งนาน แล้วมองไม่ทันลงไปนอนกองกับพื้นเนี่ย
お前は嫌だ。もっと褒めてくれ。
quick dunk มองไม่ทันนะอาคางิขึ้นบล็อกทีหลังนี่คือร่วงนะบอกเลยนะ วันนี้เล่นแรงนะแพ้หน้าขาวอะเราจะหน้าขาวไม่ได้ฮะ อะไรล่ะฮะลบกูรุนแรงแล้ว rebound
大か
เฮ้ยสวยโอ้อ้าวเรื่องฮะมาว่ะ
ナイスプレーだ。
ขอ เฮ้ย
バカに。
ไม่เพื่อน <laughs> เพื่อนผมมี ulti อยู่เฮ้ย3 คะแนนลงเหรอบ้าส่งลงตัวเพื่อน เพื่อนล่ะ เพื่อนแตก เพื่อนเรามีศักดิ์ศรีแพ้หน้าขาวอยู่เพื่อนแล้วแต่ลงไปนอนกองพื้นอาแล้วเหมือนจะตบเป็นด้วยฮะ แล้วเพื่อนไม่ส่งเพื่อนไม่ส่งผมอะ เตะล่วงไปหนึ่งโอ้ล้มไปสองเลยฮะ
もっと
เข่านำศอกตามล้มไปสองฮะเอาจัด
もっと褒めてくれ。
คนหนึ่งโดนเข่าอีกคนโดนศอก มาเลยเฮ้ยล้มสวย อุ้ยเบา อะไรล่ะฮะผมเมมตบให้เลยฮะ <laughs> พี่สวยโอ้3 วินาทีสุดท้ายส่งพี่ไปหลบได้ <laughs> yes ไม่โดนฮะ แต้มเดียวแต่ก็รอดมาได้ฮะ โอ้ สายเข้าพอดีอ่ะพี่ เกือบไปแล้ว เมมแล้วเมมอีกฮะ ผมจะขึ้นดังทับรัวๆก็ไม่ได้ฮะแพ้หน้าขาวไปตรงข้ามก็เข้มเหลือเกิน ตบจังเลย ขนาดเตะไปแล้วยังมีคนซ้อนตบเลย ตัวชื่อซิกแมนได้ฮะ ชื่อไม่คุ้นเลยทำไมไม่เปลี่ยนชื่อเหมือนเดิมอ่ะ นี่ฮะศักดิ์ศรีมันค้ำคอแพ้หน้าขาวอ่ะโอ้โห ผมเตะยับเลย คุณเทิดศักดิ์ร้องไห้เลย โดนไป700แล้ว สตรีมเมอร์ยังไม่หน้าขาวเลยฮะ
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel